สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนกับช่อง PPMT เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Pokemon ที ซี Pocket เหมือนเดิมนะครับ มาอยู่กับการ์ดใบใหม่จากแพ็ค Mystical Island อีกแล้วนะครับ กับเจ้า Galvantula นั่นเองครับ Galvantula โปเกมอนแมงมุม สอง ร่างธาตุไฟฟ้า วิวัฒนาการมาจากเจ้าจอยทิก มาพร้อมกับความสามารถที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีครับ กับการที่บังคับให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถหนีได้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นความสามารถเดียวกันกับโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่มีมาก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเจ้า Arbok นั่นเองครับ ตอนแรกที่ผมรู้ว่า skill เขาคล้ายๆกันเนี่ย ผมตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า Arbok เป็นโปเกมอนหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะครับ กับการที่ไม่ให้หนีเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆ เหมือนการสั่งตายเลย แต่ทว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดครับ ทั้งสองมีความแตกต่างกันมากเกินไป ไม่ว่าจะเรื่องของ stat หรือว่าเรื่องของธาตุก็ตามครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งสองแตกต่างกันยังไงครับ ทั้งสองเป็นโปเกมอนสองร่างเหมือนกันนะครับใช้สอง Energy ในการโจมตีเหมือนกันเลยนะครับจุดที่ต่างคือ หนึ่ง อาบอกเลือดเขาเยอะกว่าครับ แต่ก็แลกมากับ damage ที่น้อยกว่าเจ้ากันวาทูล่าครับ และอาบอกใช้จี้หนีถึงสอง Energy ครับ ในขณะที่เจ้ากันวาทูล่าใช้เพียงหนึ่ง Energy เท่านั้น ซึ่งจะเป็นกิมมิคของธาตุไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับ และจุดต่างที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของธาตุนั่นเองครับ เจ้าอาบอกเป็นธาตุมืดนะครับ ในขณะที่เจ้ากันวาทูล่าเป็นธาตุไฟฟ้า ผลที่ตามมาก็คือการจัดทีมนั่นเองครับ อย่างที่รู้กันครับ การบังคับให้อยู่บน Active Spot นานๆเนี่ย จะมี combo ที่เข้ากันของธาตุมืดอยู่ ก็คือการใช้พิษนั่นเองนะครับ ซึ่ง deck พิษกับธาตุมืดเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันตาโดกัส หรือว่าจะเป็นมักนั่นเอง ในขณะที่ธาตุสายฟ้าไม่ได้มีอะไรแบบนั้นครับ มากที่สุดแล้วก็มีแค่ Paralyze นั่นเอง ซึ่ง Paralyze ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการห้ามหนีมากเท่าไหร่ ผมจะคิดว่าจะทำยังไงให้เล่นได้ดีนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะดึงจุดเด่นของ deck นี้ขึ้นมาได้ก็คือ damage ที่สูงมากครับ เจ้ากวันทูล่ามี damage สูงถึง เจ็ดสิบ damage เลย และยิ่งถ้านับรวมร่างแรกแล้ว จะทำให้ combo สูงถึง หนึ่งร้อย damage เลยนะครับ ซึ่งเลข หนึ่งร้อย เนี่ยมีโปเกมอนมากมายนะครับที่หมดสภาพ ไม่ว่าจะเป็น basic โปเกมอนร่างเดียวต่างๆดูดิกอนนะครับหรือว่าเจ้าเกงคิสคานและด้วยความสามารถในการสั่งไม่ให้หนีได้เนี่ยจึงเหมาะสมมากๆกับการที่จะมีโปเกมอนอีกสักหนึ่งตัวที่มี damage สูงมากๆนะครับกับเจ้าทันเดอร์นั่นเองครับ ซึ่งจะทำ damage สูงสุดถึง สองร้อย damage เลยนะครับ แต่ก็แลกมากับการทอยเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งทำ damage เหรียญละ ห้าสิบ damage เป็นจำนวน สี่ เหรียญนะครับ และมีอีกหนึ่งข้อดีครับ ที่นำมาปิดจุดอ่อน deck นี้ได้ดีเลย ก็คือการโจมตีที่รวดเร็วครับ กับการที่สามารถโจมตีได้ตั้งแต่ หนึ่ง Energy แม้จะ ยี่สิบ damage ก็ตาม ที่บอกว่าปิดจุดอ่อนก็เพราะว่าเจ้ากาวันทูล่าสามารถโจมตีได้เมื่อมี สอง Energy นะครับ ถ้าใช้ตั้งแต่ร่างหนึ่งก็สามารถใช้ได้ครับ แต่แลกมากับการเสี่ยงหมดสภาพนะครับ เพราะว่า เลือดมีแค่ สี่สิบ เท่านั้น จึงนำเจ้าทันเดอร์มาปิดจุดอ่อนตรงนี้ครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าแซปสไตรกาครับ patch แบบนี้นะครับ กับเจ้าดูริกอนน่ากลัวมากก็เลยใส่แซปสไตรกามาเพื่อกันเจ้าดูริกอนโดยเฉพาะนั่นเอง จริงๆ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเจ้าอิเรทาบัสนั่นเองครับ แต่รายนั้นใช้สอง Energy การโจมตีนะครับ ซึ่ง deck เราเน้นเร็วอยู่แล้ว พยายาม manage energy ให้ดีก็เลยเลือกเป็น Zebstrika ที่ใช้หนึ่ง energy นะครับ มาอยู่กับการจัด deck ครับ แน่นอนว่าเริ่มต้นด้วยเจ้ากาวันทูล่าสองใบ ตามมาติดๆกับเจ้าทันเดอร์อีก สอง ใบครับ และสุดท้ายเซปสไตรกาสองใบครับ แต่ตรงนี้จะใส่บริสโซแค่ใบเดียวเท่านั้น เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะใช้เซปสไตรกาบ่อยๆนะครับ damage สามสิบ ใช้บ่อยๆ น่าจะไม่จบเกมนะครับ และผมก็เลือกใส่เป็นเดเนเนะอีกใบหนึ่งครับ เพื่อในกรณีฉุกเฉินที่สุดในโลกนะครับ ก็ให้เป็นเดเนเนะเป็นไพ่ตายของเราไปครับ ตามมาด้วยสามาน สาม พี ครับ Professor ปกบอลและ Potion และ X-Speed สองใบ ปิดจบด้วยซากิและซาบิน่านั่นเองครับ ตัว deck ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กันนะครับ ถ้าใครมีอะไรจะแนะนำสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แต่ขออยู่ในความสุภาพนะครับ เราไปดูคลิปกันเลยครับ โอเค ตาแรกเราเริ่มทีหลังนะครับ เปิดมาเจอกับ deck ไฟ ใช่ไฟหรือเปล่านะครับ มือแรกนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยแซปดอทมาพร้อมกับที่เราต้องการก็คือการเริ่ม แล้วก็ตีได้เร็วนะครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามเป็น deck นกนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นที่อย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็น deck นกกับดูดิกอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการเจ้าแซปสไตรกาแน่นอนในเกมนี้แน่นอน โอเค หวังว่าเจ้าบริสตอลนะครับจะขึ้นมาเร็วๆนะครับ ด้วยโปเกบอลลูกนี้ โอเค โชคชะตาอยู่ฝั่งเราครับนะ โอเคเลย ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่น่าจะยากครับเกมนี้ ลงเป็นบริสตอลไปครับ แล้วก็ใส่จี้กับแซปดอสนะครับ แล้วก็บริสตอลข้อดีคือเขาไม่ต้องใช้จี้ฟาร์มนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้าเอลโตบัสที่ใช้สองจี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เราใช้แบบว่าต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตาหน้าเรา อีโวเป็นเจ้าแซปสไตรกาแล้วก็ถ้าเขาเป็นดูริกอนนะ แต่เขาไม่ใช่ ถ้าดูริกอนไม่มาเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องย้ายก็ได้นะครับ แล้วใช้แซปดอสต่อไปก็ได้นะครับ หรือจะย้ายก็ดีนะครับ เพราะว่า damage มากกว่านะครับ ถึง สิบ damage เลยก็โอเคอยู่นะครับ โอเคดูริกอนมาครับ เขาก็ยังเล่นอยู่แบบว่ารูปแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเรามีซับสไตรกาต้องบอกเลยว่าถ้าซับสไตรกาขึ้นมาได้เนี่ยคือจบเลยนะครับ ดูริกอนเหงาแน่นอน หน่วยทำลายแนวหลังคือเป็น <laughs> ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนะครับ ตัวสองมาจะดีมากขึ้นเป็น X Speed นะครับ เพราะว่าโอเค X Speed ครับสวยมาก จะได้ไม่ต้องเสีย energy ของเจ้า Zapdos นะครับ เพราะว่า Zapdos มีประโยชน์อีกมากมายในท้ายเกมนะครับ X Speed มาครับ แล้วก็สาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้ Zapdos ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่นิดเดียวเลยนะครับ ทุกอย่างเกือบดีกว่าหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือ Energy ใช้ตีเยอะเกินไปนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้า Zapdos อี เอ็กซ์ ที่เริ่มต้นด้วยหนึ่ง Energy นะครับ ถ้าร่างธรรมดามันเริ่มที่ สาม Energy เลย damage ดีมากนะครับ damage ทำได้ดีมาก แต่ว่านั่นแหละครับ มันขัดแค่นิดเดียวนะฮะ แล้วเราฆ่าเจ้าพิเจียนไปนะครับ ข้างหลังไป เล่นยากแน่นอนครับตอนนี้ อีโวมายังไงเราก็น่าจะฆ่าเขาทัน ไม่ใช่ น่าจะทำ damage ได้มากพอนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นเจ้าพีจอร์ด แล้วเราจะปิดด้วยตัวอื่นได้นะครับ ในมือเรามีเจ้ากาวันทูล่าด้วยนะครับ โอเคครับ ตาที่สองนะครับ เราเริ่มทีหลังอีกแล้ว โอเค แล้วบนมือเราเป็นเจ้าจอยทิกนะครับ เป็นตัวเปิดที่ดีเหมือนกัน ถ้าเริ่มที่หลังนะ เพราะว่า Energy จะ run ตามเกมไปเลยนะครับ ธาตุพืชเป็นสไนวี่แน่นอนว่าน่าจะเป็นเซเลบี้นั่นเองนะครับ เราก็พยายามฆ่าเจ้าสไนวี่ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่เจ้าเซเลบี้จะได้ไม่พังอาจไปมากกว่านี้ โอเค โปเกบอลมาครับ โอเคครับ หนทางรอดคือใน turn ต่อไปเนี่ยหมายถึงจะ turn ต่อจากนี้นะ โอเค ก็คือจะบอกว่าเราโจกับทูล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีกาวันทูล่าแล้ว โอเค เป็นแซปดอสนะ ลงไปครับ turn หน้ายังไงเราขึ้นเป็นเจ้ากาวันทูล่าได้เลยนะครับ ไม่น่ายากเย็นอะไรนะ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไง ถ้าเขารู้นะครับ ตาหน้าผมดีเจ็ดสิบเลย ถ้าเขารู้นะ แต่ข้าไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า จริงๆเขาควรที่จะหนีเลยนะตานี้ แต่ยังไงถ้าเขาหนีเนี่ยเรามีไซมิน่าอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราเรียบร้อยครับ ทำหมันสไนวี่เรียบร้อยเลย ฆ่าไป Energy ด้วยนะครับ เราได้ Energy เข้ามาด้วย โอ้โห คุ้มกับคุ้มครับ คิดว่าเล่นยากแล้วครับ กับเด็กพืชตอนนี้นะครับ แต่ยังมีทางรอดอยู่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความสามารถในการห้ามหนีเนี่ย สามารถถูกลบล้างได้นะครับ โดยการ Evolution นั่นเอง อ่า อย่างเช่นตานี้ครับ อืม ใส่จี้กับแซดวอลไปนะครับ รอเวลา ถ้าเราตีไปเขาไม่ตายนะครับ เสียดายจริงๆ ไม่ ไม่มีซากิ โอเค เขาไม่ตายนะครับ ตาหน้าเขาสามารถ Evolution ได้นะ แล้วก็หนีได้ด้วยนะครับ เพราะว่าสถานะหายไปจากการ Evolution นะครับ เขาลงเป็นเจ้าเซเดบี้มานะครับ โอเค และใช้ Leaf อ้าว ทำไม ทำไมถึงใช้ Leaf ไม่เคยเจอเจ้ากาวันทูล่าหรือเปล่า เรียบร้อยเลย และจบ turn ไป และเป็นเจ้าเดเน่ขึ้นมาครับ ยอมแพ้ไปเรียบร้อยครับผม เป็นชัยชนะของเจ้ากาวันทูล่าครับ ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าถ้า อีโวเราจะหายนะ ถ้ารู้น่าจะเล่นต่อไปได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าบนมือเขามีเจ้าสไนวี่ร่างสามหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไร ตาที่สามเริ่มทีหลังอีกแล้วนะครับ จาก deck ต่อสู้แล้วมือของเราเนี่ยมีแค่เจ้าแซปสไตรก้าเท่านั้นนะครับ หนึ่งชุดแบบว่าครบเลยที่ใส่มาใน deck นี้นะครับ Potion และ X Speed นั่นเอง โอเค ฝั่งตรงข้ามเป็น deck ต่อสู้นะครับ โอ้ฮิตมอนลีโอเค จริงๆ ตรงนี้จะน่ากลัวมันก็น่ากลัวไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะไม่น่ากลัวเนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวไปเลย เพราะว่าเขาสามารถตีได้แค่ bench เท่านั้นนะครับ การยืนกับเราตรงนี้เนี่ย ฮิตมอนลีคือไม่มีประโยชน์อะไรครับตอนนี้ ถ้าเราไม่ลง bench นะ ก็คือมายืนเฉยๆครับ เป็นข้อดีและข้อเสียในตัวของเจ้าฮิมอนลีนะ โอเค ลงมาเป็นอ่าแมงกี้นะครับ เป็นร่างที่ทอยหัวตีห้าสิบเก่งมากนะครับ เคยเจอตาหนึ่งคือหัวสามรอบติด แล้วผม deck ผมเป็นแบบสตาร์มี่อ่ะเลือดห้าสิบเงี้ย เรียบร้อยครับทีเดียวไปทั้งกองนะครับ โอเคตาเราครับ เล่นช้าๆครับ ไม่เป็นไรฮิตมอนลีคือเป็นข้อเสี่ยงตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าเลยนะ จบง่ายมาก X Speed และทอยหัวจบเลยนะครับ เพราะว่าเราแพ้ท่าต่อสู้ด้วยจบเลย ก็มาดูกันว่าโชคชะตาจะเล่นง่ายอย่างนั้นไหมนะครับ เพราะว่ามือเราเน่ามากนะครับ ไม่มีโปเกมอนตัวอื่นเลย แต่บอกตามตรงถึงตานี้มีเนี่ย มันก็ควรจะลงเนาะแต่จริงพูดว่าจะไม่ลง แต่มันก็ควรจะลง เพราะว่าเราสามารถตายได้เลย one shot ได้เลยนะครับ X Speed แล้วก็ทอยหัวคือจบเลย อ่ามาดูกันว่าเราสามารถอ่านมือเขาได้ไหมในตานี้ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวแสดงว่าเขาไม่ไม่มี X Speed นะครับ เอามาดูกัน <coughs> ตาหน้าโอเคไม่มี Speed ครับ สวยครับเลเวลเป็น Zebstrika ครับ โอเค ผมกำลังคิดอยู่ว่าตานี้จะตีใครดี ระหว่างเจ้าฮิมอนลีหรือว่าจะตีเจ้าแมงกี้ดี เอาตรงๆนะฮิมอนลีไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่ในเกมนี้ เพราะว่าดูมือ <laughs> ดูดูมือเลยครับ มือเราไม่มีอะไรเลย ไม่มี basic โปเกมอนสักใบนะครับผมเลยคิดว่าเจ้าแมงกี้ดีกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ ถ้าแมงกี้เนี่ยเป็นแมงกี้เป็นพรามเอฟร่างที่ตีหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยคือเราตายเลยนะครับ ต้องมี condition หนึ่งคือต้องมี speed แล้วก็มีร่างสองนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรายังยื้อไปได้หนึ่งหนึ่ง turn ครับ โอเค มือเราก็เน่าเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราฆ่าเจ้าแมงกี้ก่อนดีกว่า น่ากลัวกว่าเยอะนะครับฮิมอลีเนี่ยฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มาชาโดโอเคเลยอ่ะติดจี้ให้ใครดีกว่า ตานี้ เนี่ยนี่คือข้อเสียคือทำไมเขาถึงเลือกติดจี้ให้กับฮิมอลีนะครับ เอาตรงว่าถ้าเป็นผมผมติดจี้ให้กับมาชาโดแล้วก็รอเขาฆ่าแมงกี้เรานะครับ มาชาโดเราก็จะตีหนึ่งร้อยแล้วนะครับ และมีหนึ่งเรื่องที่ผมไม่แน่ใจไอการตีหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะยาวไปกี่ turn อ่ะผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ถ้ามันหายใน turn เดียวผมขออภัยนะที่ผมด่าคุณ ไม่ได้ด่าผมไม่ได้เรียกด่าที่ผม complain นะครับ โอเค มา แล้วก็ยังไม่มี basic ตัวอื่นเลยนะครับ ไป สามสิบ โป้ง และตานี้มาชาโดก็ไม่มี energy ในการโจมตีเรานะครับ แล้วก็ยังรอดไปได้หนึ่ง turn มือมันเน่าอะฮะทำไงได้ แต่เขาเลือกที่จะขึ้นเป็นเทมโมลีนะครับ ว้าว ฮิโมรีมาก็ตีไม่ได้ มาชาโดขึ้นมาก็ตีไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ถึงฮิโมรีใช้ energy เดียวก็ตามแต่เราไม่มี bench ให้เขาตีนะครับ โอเค มาชาโดติดจี้ไปแล้ว รอตี โอ้โห เขาใจดีมาก red card ขอบพระคุณมากครับ โอเค โจมา Professor นะครับ จอยทิก แล้วก็เดเนเนะโอเค ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อย่างน้อยเรามี basic โปเกมอนให้เราลงได้นะครับ แมงกี้อีกแล้วครับ เอ้ deck นี้คุ้นๆนะ deck นี้คุ้นๆเหมือน deck ที่ผมทำลงช่องเลยป่ะ <laughs> คล้ายๆกันเลยนะครับ ไปดูกันได้นะครับ กับ deck เจ้าฮิมอนลีในการเคาน์เตอร์เจ้าอ่าดูดิกอนนะครับ โอเคตัวเฟอร์เซอร์โอ้โห ดีมากเลยนะครับ ครบเลยครับ จอยทิกมากามันทูล่ามา แซปดอสมา โอ้โห ครบสูตรนะฮะ ครบสูตร สู่ความอร่อย อ่ะลงไปเลยครับ ลงไปตัวล่อให้เขานะครับ เผื่อเขาจะเลือกให้เขาเลือกหลายๆตัวหลายๆ choice หน่อยนะฮะ ฮิมอรี่จะตีใครนะครับ โอเค อ่ะสามสิบมา กดดันหน่อยครับ กดดันหน่อย ก็คือ <coughs> ถ้าเราฆ่าฮิมอรีตาหน้า เขาขึ้นเป็นมาชาโดนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเป็นเจ้าเกลทูล่าขึ้นไป แล้วตีมาชาโด แล้วก็ขังมาชาโดเลยนะครับ ชนะแล้ว ซากิด้วย ว้าว เป็นข้อเขาคิดเนี่ย ผมเคยเป็นอย่างนี้ คือผมคิดว่าผมสามารถใช้ซากิเพื่อฆ่าเจ้าแมงมุมผมได้ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ซากิ มีคนเม้นมาแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ซากิเกิดขึ้นเฉพาะ Active Spot เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกันนะ โอเค ขึ้นเป็นเจ้าโกโทล่าแล้ว แล้วก็ติดจี้กับซับดอสนะครับ เพื่อว่าตาหน้าเนี่ยสามารถขึ้นหลายตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกาทูล่าหรือซับดอส แต่ยังไงแล้วเนี่ย น่าจะขึ้นเป็นเจ้าโกโทล่ามากกว่านะครับ เพราะว่าตีเจ็ดสิบเลย แล้วก็ขังได้ด้วยนะครับ เสียงเดียวเลื่อนเหลือห้าสิบนะครับ คือมาชาโดถึงจะไม่ใช้ Revenge ก็ฆ่าเราได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราแพ้ธาตุนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีก๊อกสามก็คือเจ้าซับดอสนะครับ easy easy อย่าฮิวเยอะก็พอฮิวเยอะเราก็แพ้นะครับ แหมแค่ condition แค่นิดเดียวนะฮะสามารถเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ เอ๊ะยังไม่แพ้ผมลืมไป ผมเป็นแซปดอสนะครับเลือดผมหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ ผมรับได้หลายรอบอยู่ แต่ถ้าซากิมาก็คือจบเลยนะครับ อ่าไปหนึ่งร้อยยี่สิบมาไปแล้วนะครับขึ้นเป็นกามาเทล่านะครับ ถ้าโจซากิคือจบเลยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไป รุ้นกันต่อว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมีลูกเล่นอะไรใหม่หรือเปล่าโอเคจอทิกมาอีกใบหนึ่งนี้อ้าวเขายอมแพ้เลยโอเคครับผม เหมือนว่าจะไม่มีคิวในมือหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากสู้ต่อแล้วนะครับ ตัว deck ก็จะประมาณนี้ครับกับเจ้า deck กาวันทูล่านะครับคล้ายๆกับเจ้าอาบอกเลยนะครับแต่การเล่นจะแตกต่างกันไปอาบอกจะเล่นช้ากว่านิดนึงนะครับ เจ้ากาวันทูล่าคือก็เล่นช้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าแรงแรงกว่าแน่นอนนะครับถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันนะครับถ้าใครมีอะไรจะแนะนำสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ